ไก่ได้พลอย ไก่ตัวหนึ่งกำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารและสิ่งของในดิน มันพบกับพลอยสีสวยที่ซ่อนอยู่ แต่ไก่ไม่รู้ถึงคุณค่าของพลอย และคิดว่าเป็นแค่สิ่งของธรรมดา ไก่จึงไม่ได้สนใจพลอยแล้วทิ้งมันไป ไก่ยังคงเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารต่อไป โดยไม่สนใจพลอยที่มันพบ เมื่อมีคนเดินทางผ่านมาพบพลอยตกอยู่ในดิน เขารู้ว่ามันเป็นของที่มีค่า จึงรีบเก็บพลอยนั้นไป เมื่อไก่กลับมาอีกครั้งมันพบว่าพลอยก้อนนั้นได้หายไปแล้ว เป็นเพราะไม่รู้คุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไก่เรียนรู้ว่าการไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งดีๆ อาจทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต ตามสุภาษิตไทยที่ว่า ไก่ได้พลอย หมายถึงการที่ได้ของมีค่ามาแต่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งนั้น